สวัสดีครับพบกับนัท19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกันอีกครั้งนะครับวันนี้เรายังอยู่กับสาวกที่เป็นสาวกปิกอัพนะรถเด่นประจำสัปดาห์ในวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ Navara NP 300 Nissan Navara NP 300 คันนี้เพิ่งมาใหม่ๆ เพิ่งล้างเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะ เป็นปี 2019 นะ 2.5 E แค็ปเปิดได้นะ คันนี้นะเป็นสีขาวมุกด้วยนะ หายากมากๆเลยนะ ผมบอกก่อนนะ เลขไมล์ใช้ไปเพียง 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เดี๋ยววันนี้มีดียังไง เดี๋ยวไปรีวิวพร้อมๆกันเลยฮะ เริ่มจากรอบคันกันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าคันนี้นะครับ NP 300 นะครับ มาแบบกระจังหน้าโครเมียมพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ การตกแต่งนะครับมีคิ้วโครเมียมสวยงามนะครับ สีก็เดิมๆเลยฮะยังไม่เคยทำสีนะ รอบคันก็สีเดิมสีเต็มนะ สีแบบ White Orchid นะ เป็นสีขาวมุกด้านข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวที่แก้มด้วยสวยดีนะกระจกด้านข้างนะครับ ด้านบนเป็นโครเมียมด้านล่างเป็นพลาสติกสีดำแต่ยังไม่มีไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวมาอยู่ตรงนี้ล้อแม็กนะครับก็เดิมๆของโรงงานเลยครับยาง Bridgestone ขอบ 16 นะฮะยางให้มาที่เบอร์ 205 R16 ล้อแม็กก็สีเทาสวยงามนะครับลาย 6 ก้านนะเบ้าโช้คก็เดิมๆเลยฮะให้ดูเลยนะว่ารถนี่ไม่เคยผ่านการใช้งานหนักนะไม่ได้ลุยทางทุรกันดารอะไรนะใช้อยู่ในเมืองนี่นะฮะใช้รักษามากรถบ้านมือแรกมือเดียวเนาะเป็นแคปเปิดได้นะครับขึ้นลงสะดวกสบายนะฮะสามารถจะขึ้นลงได้นะครับโดยไม่ต้องปีนเหมือนแคปรุ่นเก่านะฮะมาดูที่ตะเข็บกันก่อนเลยดีกว่าคันนี้โครงสร้างสวยมากเลยนะฮะได้ 5 ดาวแน่นอนนะตะเข็บเดิมนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ ไม่มีพ่นนะไม่มีเคาะไม่มีซ่อมนะไม่มีถอดนะโครงสร้างเดิมๆรับประกันไม่มีชนไม่มีท่วมเลขไมล์แท้แล้วกันซื้อคืนเต็มราคา ตูก็เดิมๆเลยสวยงามนะครับอ่ะให้ดูน็อตเลยดีกว่านะว่าโครงสร้างเดิมนี่เวลาดูก็ต้องดูน็อตนะไม่มีรอยถอดเลยนะฮะไม่มีรอยถอดทุกอย่างเดิมหมดนะครับกระจกเดิมๆนะของนิสสันเนี่ยจะต้องมีโลโก้นิสสันอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นกระจกเดิมฟิล์มลามิน่าด้วยโอ้ติดฟิล์มลามิน่ามาด้วยเนี่ยกระจกก็ต้องเดิมๆของนิสสันเลยนะเดี๋ยวรอบคันก็มาดูนะโครงสร้างก็ body เดิมๆกันเลยนะฮะยังไม่ได้ผ่านการพ่นอะไรเลยนะหาวิธีการดูด้านข้างของพวกรถกระบะนะเดี๋ยวให้แฟนๆดูนะมันจะมีรอยเม็ดอาร์คอยู่ตรงนี้เนี่ยจะต้องมีรอยลูกกลมๆอย่างเงี้ยเป็นรอยเม็ดอาร์คนะครับไล่ลงไปทั้งแนวนี่นะสองฝั่งซ้ายขวาหน้าตาต้องเหมือนกันนะครับพื้นปูกระบะนะครับของเดิมๆจากโรงงานนะนิสสันนะไม่ได้เคยบรรทุกหนักอะไรเลย เดี๋ยวมาดูล้อด้านหลังดีกว่าแคสซีเดิมสวยงามนะครับไม่มีสนิมอะไรไม่มีนะรถไม่เคยลุยน้ำนะฮะใช้แต่ในกรุงเทพนะยางเป็นสัปดาห์ที่45 ปี 2018 นะแต่ตัวรถก็ออกปี 19 นะตัวรถผลิตปี 19 ออกปี 19 นะด้านหลังนะครับก็ให้กันชนหลังมาด้วยนะฮะพร้อมกับกล้องมองหลังนี่มีกล้องมองหลังด้วยนะรอบคันก็เดิมๆเลยฮะยังไม่เคยพ่นนะไม่เคยเคาะไม่เคยอะไรนะมือจับก็เป็นโครเมียมนะครับพร้อมกับเบ้ารองกันขีดข่วนนะฟิล์มมีให้นะฟิล์มลามิน่าพร้อมกับกันสาดมีให้ครบเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนป่ะสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ 2.5 Turbo Intercooler นะครับให้แรงม้าสูงถึง 163 แรงม้า มาพร้อมกับชุดเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับอัตราสิ้นเปลืองก็อยู่ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะแต่ถ้าขับในเมืองอาจจะ 13 ก็เอาเป็นว่าอัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ 13-15 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะสำหรับคันนี้นะครับก็หน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมนะครับเบ้าโช้คเดิมคานหน้าเดิมแก้มซ้ายขวาเดิมสวยงามนะครับไม่มีถอดไม่มีพ่นไม่มีเคาะนะเดิมๆไม่มีชนไม่มีกระแทกไม่มีจิ้มนะไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ original เดิมๆทุกอย่างเหมือนเพิ่งออกจากโรงงานเลยนะฮะเนี่ยให้ดูได้เลยนะครับว่าฝาโปรงนี่เดิมๆสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะตะเข็บเดิมสวยงามนะรูปกลมนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะคานหน้าก็เดิมๆแห้งๆไม่มีพ่นเลยนะคันนี้สภาพ 97% เลยนะเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องดีกว่าว่าจะแน่นแค่ไหน โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนไป อ้าวเรามาดูกันเลยว่าภายในห้องโดยสาร Navara NP300 จะสวยแค่ไหนนะฮะเลขไมล์ปัจจุบันนะครับ 37,000 กิโลเมตรนะรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะปี 2019 นะคันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะครับถุงลมนิรภัยคู่นะครับพร้อมกับเบรก ABS กระจกไฟฟ้านะครับคู่หน้านะพร้อมกับ central lock นะฮะกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับแต่ยังพับไฟฟ้าไม่ได้นะปรับข้างไฟฟ้าได้อย่างเดียวนะแต่ที่ผมชอบมากๆเลยเป็นเรื่องของดีไซน์ของวัสดุภายในนะผมว่าทำได้หรูหราเกินกว่าคำว่ารถปิกอัพเนาะไม่ว่าจะเป็นหัวเกียร์นะครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเนี่ยโอ้โหดูไฮโซสุดๆพวงมาลัยนะครับสีเทานะครับตัดกับวัสดุภายในนะสี silver นะแผงด้านข้างนี่ก็สุดยอดนะเจ้าของเดิมเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะคอนโซลสีครีมนะครับตัดกับหนังสีดำด้ายเทานะโอ้โหดูเท่มากเลยนะตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำคู่หน้าให้ด้วยนะ แอร์เป็นแอร์ธรรมดานะครับปรับความแรงได้ปรับอุณหภูมิได้ปรับทิศทางได้นะครับเครื่องเล่นนะครับเป็น CD MP3 นะครับแต่ที่ผมชอบมากคือเขาแถมกล้องหลังมาด้วยนะนิสสันนะขนาดว่าไม่ใช่ตัวท็อปนะเขายังแถมกล้องมองหลังแล้วกล้องมองหลังนี่เป็นแบบ built-in ฝังอยู่ใน จอ DVD ด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาเอาละแอร์หลังครับที่พิเศษสุดๆเลยนะฮะรถปิกอัพให้แอร์หลังโอ้โหสุดยอดต้องบอกนิสสันที่ใจป้ำจริงๆเลยนะขนาดไม่ใช่ตัวท็อปเป็นแค่ cab นะอัดออปชั่นเยอะขนาดนี้นะโอ้คุณต้องรักนิสสันมากๆแล้วนะเนี่ยด้านหน้านะครับให้มาพร้อมกับช่องเชื่อมต่อ USB และ AUX นะแล้วก็รูชาร์จโทรศัพท์นะเดี๋ยวดูมาดูให้มาหนึ่งรูโอ้ที่ผมชอบมากเลยคือรูมันอยู่ตรงนี้คุณสามารถที่จะวางมือถือตรงนี้แล้วก็ชาร์จไปไม่เกะกะเนาะเฮ้ยมีรูที่3ด้วยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันจะอัดเยอะแค่ไหนเนี่ย ทีนี้คุณเวลาชาร์จโทรศัพท์ไม่ต้องแย่งกันแล้ว คันนี้นะครับให้มาพร้อมกับล็อกเบรกด้วยนะเจ้าของเดิมแถมล็อกเบรกมาให้ด้วยนะกุญแจก็ครบ โอ้ยออปชั่นมันจะเยอะอะไรปานนั้นเบาะหนังคุณก็ได้นะกล้องมองหลังคุณก็ได้นะ USB ก็มีนะกระจกปรับข้างไฟฟ้านะพร้อมกับกุญแจนะเป็นรีโมทด้วยนะคุณเดี๋ยวให้ดูนี่กุญแจรีโมทพร้อมกับกันขโมยนะ central lock นะคุณจะไปหารถกระบะออปชั่นเยอะในราคาขนาดนี้ที่ไหนกันวะเนี่ยสำหรับภายในนะครับก็มาพร้อมกับเบาะหนังนะเจ้าของเดิมนะเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นเบาะหนังสีดำตัดก็ได้สีเทานะฮะมาตัดกับคอนโซลสีครีมนะครับเพดานสีครีมนะก็ดูหรูหรามากๆเลยนะโดยเฉพาะได้ตัวรถสีขาวมุกด้วยเนาะสำหรับเพดานก็มีไฟหน้านะครับ หนึ่งตำแหน่งแล้วก็ตรงกลางอีกหนึ่งตำแหน่งนะฮะด้านหลังก็เป็นเบาะแคปสวยงามเนาะคันนี้สภาพนี่สุดยอดมากเลยผมว่าใช้รักษามากๆเลยนะโอ้ยังมี book service เข้าศูนย์อยู่นะฮะคู่มือเช็คระยะยังอยู่ครบตัวนี้นะครับรถออกปลายปี 2018 นะแต่ว่าจด 19 นะจด 2019 ตัว E ตัวเตี้ยนะครับเลขไมล์ใช้ไป 37,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองเช็คศูนย์ตลอดนะโอ้ก็ประวัติดีใช้ได้นะเดี๋ยวไปลองขับกันเลยดีกว่ามาตรงนี้ สำหรับคันนี้นะครับมาด้วยเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะฮะเครื่องยนต์ 163 แรงม้านะ 2.5 เทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์นะผมบอกเลยว่ากำลังเนี่ยเหลือๆเลยนะแถมด้วยกล้องมองหลังนะให้การขับขี่ที่สะดวกสบายนะฮะทัศนวิสัยในการขับก็โอเคนะถือว่าขับดีขับง่ายขับคล่องเนาะ ไม่ได้เป็นรถกระบะที่ขับอะไรยากมากมายนะ พวงมาลัยก็อาจจะ ค่อนข้างจะ หนักเล็กน้อยนะแต่ก็เป็นข้อดีนะเวลาขับทางไกลถ้าพวงมาลัยเบาไปเนี่ยมันก็จะยากต่อการควบคุมพวงมาลัยที่ firm ๆแน่นๆหน่อยเนี่ยมันก็จะทำให้การเลี้ยวการเข้าโค้งนะหรือว่าเวลารถเกิดสะบัดอะไรเนี่ยคุณสามารถที่จะควบคุมการทรงตัวได้ง่ายกว่ารถที่พวงมาลัยเบานะครับ แล้วก็นิสสันนาวาร่านะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะในเรื่องของแชสซีที่ค่อนข้างแข็งนะสามารถบรรทุกหนักๆได้สบายๆนะโดยที่ไม่ต้องไปเสริมหน่งเสริมแหนบอะไรให้มันวุ่นวายนะครับแต่ถ้าเรื่องความเนียบของภายในห้องโดยสารนะแล้วก็สภาพผิวพรรณเลยเนี่ยให้5 ดาวเลยนะฮะแนะนำเลยนะฮะใครที่ชอบความหรูหรานะขับรถกระบะที่ไม่รู้สึกว่ามันเป็นปิกอัพส่งของอะไรเงี้ยมีความรู้สึกเวลาคุณนั่งอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยคุณจะสัมผัสได้ถึงดีไซน์ที่คล้ายๆรถเก๋งนะอารมณ์คล้ายๆพวกคุณขับซิลฟี่อะไรพวกนั้นอยู่เลยนะฮะคอนโซลการดีไซน์ของเขาเขาน่าจะใส่ใจในรายละเอียด มากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่เป็นสาวกรถปิกอัพมันมีของนิสสันนะสำหรับ NP300 Navara 2019 ตัวนี้นะน่าจะถูกใจใครหลายคนเลยนะฮะทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผลิตปลายปี 2018 นะจดทะเบียน 2019 นะ 2.5e นะแค็ปเปิดได้ตัวเตี้ยนะแต่ว่าออปชั่นตะกี้ที่รีวิวนะโอ้โหเยอะมากๆเลยนะเลขไมล์ 30,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะราคาพิเศษนะครับวันนี้นะจัดให้แฟนๆใน Facebook และ YouTube นะ 399,000 บาท ดาวเริ่มต้น 9,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ปลายๆนะเกือบ 8,000 นะ 72 งวดนะพิเศษสำหรับแฟนๆใน Facebook และ YouTube นะคันนี้นะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นยังไม่พอนะพิเศษสำหรับแฟนๆใน Facebook และ YouTube นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรี พร้อมกับเติมน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแล้วก็แถมกล้องหน้ารถให้ฟรีแล้วก็เช่นเคยนะเดี๋ยวทำความสะอาดรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะครับใครที่มองหารถกระบะนะครับได้ทั้งดีไซน์ที่สวยงามนะแล้วก็การใช้งานที่ค่อนข้างทนทานนะแล้วก็ประหยัดน้ำมันช่วงล่างดีนะนุ่มนวลนะครับขี่ง่ายสะดวกสบายก็ต้องคันนี้เลยนะนิสสันนาวาร่า NP 300 2019 นะครับเดี๋ยวใครที่สนใจนะครับอย่าลืมฝากเบอร์โทรหรือ ID Line ของคุณไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ Official เข้ามาคุยกันก็ได้นะที่ Line Official ID Line นะครับ @19SP นะครับและเดี๋ยวคลิปหน้านะครับรถเด่นประจำสัปดาห์ผมจะพาไปรีวิวรถรุ่นไหนก็อย่าลืมฝากท่านผู้ชมนะครับดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ